หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย วันนี้มีพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แมนยูไนเต็ดพบกับเอเวอร์ตันมาฝากกัน รวมถึงข่าวสารรอบรั้วผีแดงอื่นๆผนึกกำลังเชียร์ทีมแบบเข้มข้นเคียงข้างกันต่อไปครับ แมนยูไนเต็ดจะจบฤดูกาลด้วยอันดับที่เท่าไหร่ในพรีเมียร์ลีกและมีแชมป์ติดมือบ้างหรือไม่ลุ้นไปด้วยกัน ติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้หนึ่งช่องทางที่ช่องและเพจมาดามแมนยูลิงก์อยู่ด้านล่างครับ และอย่าลืมติดตามข่าวสารคัดเน้นๆทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรดแบบเข้มข้น แอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ เริ่มกันที่พรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเอเวอร์ตันแข่งขันที่สนามโอลด์ทราฟฟอร์ดคือวันเสาร์ต่อเช้าวันอาทิตย์ที่ 7 กุมภาพันธ์เวลาตี 3ตรงถ่ายสดทางทรูพรีเมียร์ลีกฟุตบอล HD 1สำหรับผีแดงที่คิดถึงการพากย์ฟุตบอลมันๆ เปิดมาเจอกันได้ที่เพจและช่องแมนยูสู้ตาย รวมถึงเพจดูบอลกับนัดพากย์สดคู่นี้ให้ฟังแบบไม่เห็นสนามเช่นเดิมครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมแมนยูไนเต็ดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดชนะเซาแธมป์ตัน 9-0 เพราะประตูได้เสียที่บวกขึ้นมาอย่างก้าวกระโดด และเรียกความมั่นใจได้หลังสะดุดไป 2 เกม เอเวอร์ตัน 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เช่นกัน นัดล่าสุดบุกชนะลีด 2-1 ผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีม 5 นัดหลังสุด แมนยูไนเต็ดชนะ 2 เกม เสมอกัน 2 เกม แล้วก็เอเวอร์ตันชนะ 1 เกม 2 ครั้งล่าสุดที่ดวลกัน แมนยูไนเต็ดชนะทีมทอฟฟี่ในพรีเมียร์ลีก 3-1 และคาราบาวคัพ 2-0 ซึ่งทั้ง 2 เกมนะเอดิสัน คาวานี่ดาวยิงจอมเก่าทำประตูได้ทั้ง 2 เกม ถือว่าท่านนายพรานถูกโฉลกกับการดวลทีมเอเวอร์ตันเป็นอย่างมากเกร็ดและรู้ก่อนเกมนำมาฝากแฟนเพจและช่องแมนยูสู้ตาย เกมในบ้านของยูไนเต็ด 8 นัดหลังในทุกรายการแพ้ไป 2 เกม ต่อซิตี้ในคาราบาวคัพรอบรอง และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีก ซึ่งลูกทีมของโซชายิงประตูได้ทุกเกมยกเว้นเกมแพ้ซิตี้ 0-2 ที่โดนทีมของเป๊ปวางแทคติกมาจัดการได้ 8 นัดหลังในบ้านโอเลกุนาโซชาพาลูกทีมยิงรวมได้ 23 ประตู ค่าเฉลี่ยยิงได้เกือบนัดละ 3 ประตู เกมเยือน 6 นัดหลังของเอเวอร์ตันมีผลงานที่ดีมากๆ เมื่อชนะไปถึง 5 เกมและเสมอเพียง 1 เกมต่อเบอร์ลี่ ซึ่งเกมนี้จะเป็นการดวลกันอีกครั้งของโอเล่และอันเช่ คาร์โล อันเชลติเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาคาดเดาไม่ถูกว่าโอเลกุนาโซชาจะมาแผนไหนในการดวลกับลูกทีมของเขา ดาบิด เดเคอารั้งอยู่อันดับ 4 สำหรับผู้รักษาประตูที่เก็บคลีนชีทได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ เท่ากับแบรนด์เลโนจากอาร์เซนอลและแคสเปอร์ชไมเคิลจากเลสเตอร์ที่ 8 คลีนชีทตามหลังเอเดอร์สันจากแมนซิตี้ที่เก็บได้ 13 คลีนชีทเอมิเลียโน มาร์ติเนสจากแอสตันวิลล่าเก็บได้ 10 คลีนชีทรางวัลถุงมือทองคำจะเป็นของใครลุ้นกันยาวๆจนจบซีซั่นครับ อารอนวิสซากาแซงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วในการเข้าแท็กเกิลมากที่สุดในลีกตอนนี้ที่ 62 ครั้ง หลังก่อนหน้านี้นั้นโฮโรโรเมอูจากเซาแธมป์ตันนำอยู่ แต่ตอนนี้เขาบาดเจ็บไป ตามมาอันดับ 2 มี 3 คนคือลุคไอลิงของลีดส์ อีบิซูมาจากไบรตัน และก็โฮโรโรเมอูของเซาแธมป์ตันอย่างที่เรียนไป บรูโน่ แฟร์นันเดสกำลังไล่บี้ดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกตอนนี้รั้งอยู่อันดับ 2 ที่ 12 ประตู อันดับ 1 ยังคงเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูล 15 ประตู ส่วนนักเตะที่ยิงได้มากที่สุดของเอเวอร์ตันคือโดมินิก คาเวิร์ตเลวิน 12 ประตูเช่นกัน สภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีม แมนยูไนเต็ดยังไม่มีฟิลโจนส์ที่กำลังเรียกความฟิตกลับมา ส่วนอลิสันคาวานี่ต้องรอประเมิน หลังโดนเข้าสกัดหนักมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า เอเวอร์ตันมีผู้เล่นบาดเจ็บ 3 คนคืออลัน ชองฟิลิปกาบาแมงและนิวเอ็นคุนคู ส่วนอีก 2 รายจอร์แดนพิกฟอร์ดกับฟาเบนเดลต้องรอประเมินความฟิตเช่นกันจะเป็นผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโอเลกุนนาร์โซชามาระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเดวิดเดคากำลัง 4 คนอารอนวิสซากา วิกตอร์ลินเลิฟ แฮร์รี่แม็กควายและลุคชอว์มิดฟิลด์ตัวกลางเฟรดจับคู่กับสกอตต์แม็กโทมิเน่ 3ตัวด้านบนมีเมสันกรีนวูด บรูโน่แฟร์นันเดส และมาคัสแรดฟอร์ด กองหน้าตัวเป้าไทยเดสันเขานี่ไม่พร้อมจะเป็นหน้าที่ของอังโตนี่แม็กเซล เอเวอร์ตันของคาร์โล อันเชลอตติมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจอร์แดนพิกฟอร์ดกำลัง 4 คนเมสันโฮเกต เยลลี่มีนา ไมเคิลคีและลูก้าดีนมิดฟิลด์ตัวกลางอับดุลลายดูคูเล่จับคู่กับกิลฟี่ซิกเกอร์สันด้านบน 3 คนมีอเล็กซ์อีโวบี้ ฮาเมสโรดริเกส และริชาร์ลิสัน หน้าเป้าเป็นโดมินิกคาเวิร์ตเลวิน รายชื่อทั้งหมดเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้น อัปเดตวันศุกร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ ขออภัยหากมีผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมหรือไม่ฟิต ผู้ตัดสินในเกมนี้ได้แก่จอห์นมอส ส่วนผู้ตัดสินที่ดู VAR คืออันเดรมาริเนอร์ ต่อกันที่ข่าวประจำวัน ชอฟอร์มโหดเจ๋งทั้งรุกและรับ ลุคชอแบ็กซ้ายของปีศาจแดงทำสถิติเป็นกองหลังที่สร้างโอกาสให้เพื่อนทำประตูได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ผ่านเข้าสู่ปี 2021 นับเป็นตัวเลขที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับฤดูกาลที่แล้ว แบ็กวัย 25 ปีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งการเล่นเกมรับและการเติมเกมริมเส้น รวมทั้งการครอสบอลในฤดูกาลนี้ มีส่วนสำคัญในการพาปีศาจแดงลุ้นตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีก ล่าสุดมีการเผยสถิติออกมาว่าชอคือแนวรับที่มีจังหวะสร้างโอกาสทำประตูมากที่สุดในลีกด้วยค่าเฉลี่ย 3.4 ครั้งต่อเกม อันดับ 2 ที่ตามมาคือคีแรนทินี่จากอาร์เซนอล 2.5 ครั้งต่อเกม และอันดับ 3 จูเอาคันเซโลจากแมนซิตี้ 1.9 ครั้งต่อเกม โดยสาเหตุที่ช่วยเกื้อหนุนให้ชอครองอันดับ 1 ตอนนี้นั้น เพราะแบ็กวัย 25 ปีมีจังหวะครอสบอลในช็อต open play มากถึง 5.5 ครั้งต่อเกม และหากเปรียบเทียบกับฤดูกาลที่แล้ว ชอครอสบอลอยู่ที่ 1.77 ครั้งต่อเกมเท่านั้น ริโอเฟรนานเล่าถึงสิ่งที่เขาเคยคุยกับโซชาให้ฟังว่า ผมจำวันแรกที่โซชารับตำแหน่งผู้จัดการทีม คำถามแรกๆที่ผมถามโอเล่ คือนายจะทำให้ลุคชอเล่นได้ดีที่สุดอย่างไร นักเตะคนนี้มีของนะ เราซื้อเขามาในราคาที่สูงมากๆจากเซาแธมป์ตัน ทำยังไงถึงจะดึงคุณภาพเขาออกมาได้ โอเล่ตอบกลับมาทันทีว่า เขามั่นใจที่จะดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของชอออกมาได้แน่นอน และตอนนี้โอเล่ก็พิสูจน์ให้ผมเห็นแล้วริโอเผย ผีเล็งแอรอนเติมเกมฝั่งขวา แมนยูไนเต็ดกำลังจับตามองสถานการณ์ของแม็กซ์อารอนแบ็คขวาดาวรุ่งของนอริชซิตี้ทีมในศึกแชมเปี้ยนชิพ หวังจะดึงเข้ามาเป็น backup ให้กับอารอนวิสซาก้าแบ็คขวาคนเก่ง หลังเห็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาแล้วในขุมกำลังแบ็คซ้ายปีศาจแดงดึงตัวอเล็กเตเลสเข้ามาเสริมในตำแหน่งแบ็คซ้ายทำให้ลุคชอนั้นต้องพยายามเค้นฟอร์มที่ดีที่สุดออกมา และกลายเป็นเรื่องดีที่ทีมมีฟูลแบ็ก2คน จุดนี้ทำให้เกิดข้อเปรียบเทียบทางแบ็คขวา แม้แม็กซ์อารอนจะรูปร่างค่อนข้างเล็กแต่ก็แลกมาด้วยความเร็วและการเติมเกมรุกที่เมามันอยู่แต่จะมีแบ็กสำรองอีกหนึ่งคนนั่นคือเบรนดอนวิลเลียมที่รอโอกาสอยู่เช่นกัน เพื่อนซีบรูโน่เผยเคล็ดลับฟอร์มเทพฟรานซิสโก รามอสเพื่อนสนิทของบรูโน่ แฟร์นันเดสเปิดเผยหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้บรูโน่มีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์และฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วแม้ต้องลงสนามอย่างต่อเนื่องนั่นคือเรื่องของโภชนาการที่ช่วยเขาฟื้นฟูร่างกายได้บรูโน่แทบไม่ได้พักเลยตั้งแต่ย้ายร่วมทัพผีแดงแฟนๆจึงแอบกังวลว่าจอมทัพคนเก่งจะมีอาการอ่อนล้าหรือไม่ยิ่งถ้าบาดเจ็บไปจะเสียหายระยะยาวได้แต่ท้ายที่สุดนักเตะก็แสดงให้เห็นว่าสามารถดูแลสภาพร่างกายได้ดีเยี่ยมและกลับมายิง1ประตูกับทำ2แอสซิสต์ในเกมถล่มเซาท์แฮมป์ตันฟรานซิสโกเผยว่าบรูโน่เขาชอบทานอาหารประเภทซีเรียลเขาบอกว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขาเล่นดีเขาทานอาหารแบบนี้มาหลายปีแล้วและมันทำให้ร่างกายของเขาดีมากๆตอนนี้คุณเห็นเขาแข็งแรงขึ้นและผมยืนยันได้เลยว่ามันไม่ใช่ความบังเอิญเขาเป็นคนที่กินเก่งมากๆผีขยายสัญญาบรูโน่ป้องกันบิ๊กทีมทุ่มซื้อรายงานจาก The Athletic ระบุว่าแมนยูไนเต็ดกำลังพูดคุยการขยายสัญญากับบรูโน่ แฟร์นันเดสออกไปแม้มิดฟิลด์คนเก่งเพิ่งจะอยู่ในถิ่นโอลด์ทราฟอร์ดมาแค่1ปีรายงานระบุว่าการพูดคุยเริ่มต้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาทั้งตัวนักเตะและสโมสรรับรู้ถึงความสำคัญในการสร้างขุมกำลังภายในทีมยูไนเต็ดกำลังทำงานหนักในการเก็บผู้เล่นคนสำคัญเอาไว้โดยเฉพาะบรูโน่ซึ่งเชื่อว่าหากทุกอย่างเสร็จสิ้นค่าเหนื่อยของบรูโน่จะเพิ่มขึ้นอีกสัญญาปัจจุบันนั้นจะหมดลงในปี 2025 และมีออปชั่นขยายเพิ่มอีก1ปีด้วยผนึกกำลังเชียร์แมนยูไนเต็ดด้วยหัวใจมุ่งมั่นกันต่อไปครับถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกันผมมองแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจไปแสดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย